สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวัน ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นสินค้าสั่งทำจากคุณ ป๋าชุมพลนะครับ ชุมพลปางทองนะครับ ถนนบางนาตราด อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านสั่งมา หลายเล่มนะครับ อันนี้ดาบนะครับ ท่านสั่ง ท่านเป็นคนส่ง เหล็กตลับลูกปืนมาเองนะครับ อันนี้เป็นดาบนะครับ เป็นดาบ ดาบที่ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนี่นะครับ ท่าน ป๋าชุมพลสั่งมาเองนะครับ ส่ง ท่านส่งมาให้จาก สมุทรปราการนะครับ กรุงเทพครับ คมมีดจะยาว สิบเก้า นิ้วนะครับ ด้ามจะยาว หนึ่งฟุตนะครับ ดาบครับ สันจะหนา ห้า มิลนะครับ กว้าง สอง นิ้วครับ งานท่านเสร็จแล้วนะครับ ป๋าชุมพลครับ ผมประมาณนี้นะครับ ครับ ดาบ ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ คุณชุมพลครับ ถนนบางนาตราด อำเภอบางพลีนะครับ สมุทรปราการนะครับ มาดาบนะครับ ทำจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ยาว สิบเก้า นิ้ว สันหนา ห้า มิลครับ งานท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เล่มที่หนึ่งผ่านไปนะครับ อันนี้เราไม่ฟันไม้นะครับ เล่มที่หนึ่งมีฝักเรียบร้อยนะครับ เป็นดาบนะครับ เล่มที่สองครับ ยาวเท่ากันนะครับ คม ครับ เล่มที่สองครับ ดาบนะครับของป๋าชุมพลนะครับคุณชุมพลปางทองนะครับ ท่านส่งลูกปืน มาให้ทำดาบให้นะครับ ก็ยังมีเหลือนิดหน่อยครับ งานท่านเสร็จแล้วครับพร้อมเดินทางส่งท่านวันนี้นะครับ เล่มที่สองครับ เท่ากันนะครับยาวสิบเก้านิ้วนะครับ มีฝักที่ทำจากท่อ พี วี ซี ให้ เรียบร้อยนะครับพร้อมเดินทางครับเล่มที่สอง เล่มที่สาม เป็นพายโต้นะครับทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ สูบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ คมจะยาวสิบห้านิ้วครึ่งนะครับ กว้างสองนิ้วครึ่ง สันหนาเจ็ดมิลครับ ด้ามยาวสิบสองนิ้วครับ ด้ามยาวสิบเอ็ดนิ้วพอดีครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับลมดำครับ ฝาชุมพลนะครับปางทอง ถนนบางนาตราดอำเภอบางพลีนะครับสมุทรปราการครับ เป็นพายโต้นะครับ ครับคมประมาณนี้นะครับ มีฝักโซ่ พี วี ซี ให้นะครับ เล่มที่สามครับ ชุมพล เล่มที่สี่จะไม่มีฝักนะครับปอกสแตนเลสนะครับ ด้ามยาว เก้านิ้วครับ กว้างสามนิ้วนะครับสันหนาห้ามิล โตนะครับ ครับ ครับ หลังจากฟันไม้ไผ่แล้วนะครับพี่โตครับ คมยังเหมือนเดิมครับ สันหนาห้ามิลนะครับกว้างสามนิ้ว ยาวหนึ่งฟุตครับ ด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับ ปอกสแตนเลสใส่หมุดทองเหลืองให้นะครับ ป่าชุมพล ทางถนนบางนาตราดอำเภอบางพลี สมุทรปราการครับคุณชุมพลปางทองครับ เรารับสินค้าได้เลยสี่เล่มนะครับท่าน ตังท่านโอนมาตั้งแต่ สามวันที่แล้วนะครับได้รับเรียบร้อยครับผม ครับสี่เล่มครับ เป็นดาบสองเล่ม นะครับ ท่านใดสนใจสั่งทำ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เข้า ไอ ดี ไลน์ โทรมาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ